สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอันกาจบัณฑิต เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ น้องมีไลฟ์สดทาง ไอ จี นะครับ คลิปเต็มอยู่ที่ YouTube ช่องบ้านนี้มีไรอันนะครับทุกคน แอดมินเข้าไปรับชมมาแล้ว เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก แอดมินได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับทุกคน เป็นภาพบรรยากาศน่ารักสดใสน้องทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี และบรรดาแม่ๆ เป็นไปด้วยความอบอุ่นเลยครับทุกคนสำหรับท่านใดที่พลาดรับชมในช่วงไลฟ์สดใน ไอ จี ของน้องก็สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube บ้านนี้มีไรอันนะครับ แอดมินได้วางลิงก์ไว้แล้วครับทุกคนใต้คลิปนี้เลยครับ อีกหนึ่งภาพที่น้องได้โพสต์ไว้ใน ไอ จี Story นะครับทุกคน แอดมินเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ และอีกหนึ่งคลิปครับ เป็นคลิปฝึกร้องเพลงของน้องครับ ซ้อมเสียงวอร์มเสียง เสียงเพราะมากครับทุกคน พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย